เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูคุยกับพี่อัดนะ
เดี๋ยวมาคนละทาง
ก็คืออยู่ราวๆ1,000ใช่ไหมครับที่ยัง
ครับสมมุติเป็น
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิด
สมมุติเรา
มันก็ขึ้นเป็นหมื่นนะ20,000-30,000มันขึ้นตาม กระแสที่หมุนเวียน ก็ ว่า พระบูชา ขึ้น ยังไงก็เดี๋ยวจะมี
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ท่านละสังขาร ตั้งแต่กลางคืนนะฮะ
ครับ
ช่วง 2-3 ทุ่มก็ ราคาเริ่มพุ่ง
ครับ
แล้วบรรดาเซียนก็เริ่มตามหากัน
ครับ
ผมไม่ได้หลับได้นอนทั้งคืนเลยฮะ
ครับ
ทั้งพระบูชาทั้งอะไรด้วย
ครับ
แต่ที่ เขาหากันพวกเซียนบรรดาเซียนเขาหากันก็มีพวกเหรียญ72 แล้วก็ชุดของล่ำซำทั้งพระกริ่งเหรียญหล่อแล้วก็รูปหล่อล่ำซำ
ครับ ครับ
แล้วก็มีล็อกเก็ต ของสมาคมอำนาจเจริญสร้าง สัตตังเว
ครับ
อมตะวาจาแล้วก็เหรียญเจริญ กริ่งเจริญพรของเฮอังที่สร้างถวายหลวงปู่นะฮะ แล้วก็จะมี เหรียญชนะมาร ของท่านผู้ว่าอำนาจเจริญสร้าง เป็นครั้งสุดท้ายของท่าน อันนี้คนก็เริ่มหากันฮะ
เทียบ
คือ
เทียบเหตุภาพชัดเจนเนี่ยราคาพุ่งไปขนาดไหนครับกี่เท่าตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ 2-3 เท่าตัวนะฮะ
ครับ
ของผมไม่เหลืออยู่ในตลาดคนเดิน
ครับ
เข้าหาทุกวัน
อืม
ก็ตั้งแต่เช้ายันเย็นก็คนก็จะมาหาหลวงปู่แสงพอโดยปกติคนขอนแก่นก็จะมองว่าหลวงปู่แสงเป็นคนขอนแก่นเพราะเมื่อก่อนท่านบวชอยู่วัดศรีจันทร์ที่ขอนแก่นนะ
ครับ
ที่วัดศรีจันทร์แล้วก็ จะเดินธุดงค์อยู่แถวนี้แล้วก็อยู่ที่หนองวัวซอน่าจะหลายสิบพรรษาคนในขอนแก่นก็จะมองว่าท่านเป็นพระขอนแก่น พอท่านย้ายไปอยู่ทางเจโสทางอุบลเนี่ย ช่วงบั้นปลายท่านแล้ว แต่คนดั้งเดิมลูกศิษย์ลูกหา คนที่ติดตามท่านก็ส่วนมากคนที่นี่ศรัทธามากนะพอรู้ว่าท่านมรณภาพเนี่ยก็ตามหาพระเครื่องพวกเครื่องรางท่านแหละ ก็ตามหาตอนนี้ขึ้นหลายเท่าตัวนะ 2-3 เท่าตัว เพราะท่านก็ถือว่าเป็นพระที่มีพรรษา ก็สูงนะ รู้สึกถ้าไล่จริงๆคนขอนแก่นมองว่าท่านอายุเกิน100 ปีนะแต่ตามใบสุทธิบัตรของท่านบอกว่า99 ปีนี่อันนี้ต้องไปสืบค้นลองดูทีหนึ่ง ท่านเป็นพระปฏิบัติที่ ไม่บกพร่องไม่ด่างพร้อยในข้อวัดปฏิบัติของ พระป่าด้วย ท่านเป็น ถือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่น เป็นผู้ที่เป็น ทายาทธรรม เป็นเพชรเม็ดงามของสายกรรมฐานด้วยถ้าไล่เรียงกันจริงๆพระ สงฆ์ที่ท่านไปอยู่ พระอรหันต์พระอริยะที่ท่านตามไปอยู่ ไปเอานิสัยไปฝึกกรรมฐานด้วยแต่ละองค์ถือว่าเป็นแนวหน้าของสายกรรมฐานทั้งหมดนะ เป็นพระที่อยู่แนวหน้าของสายกรรมฐานทั้งหมด พระแบบนี้จะไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะ ยิ่ง 60-70 พรรษานี่ หายากเข้าทุกวัน ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ พากันเก็บ พากันตามเก็บด้วยฮะสะสมเก็บไว้ติด บ้านติดเนื้อติดตัวติดรถไว้ เพราะ พระที่ท่าน ปฏิบัติภาวนาขนาดนี้ผมว่า คงจะมีเทวดารักษาคงจะมีฤทธิ์ของท่านนะครับ
อ๋อครับครับแล้ว โดย มีการประมาณการไหมครับว่ามูลค่าการตลาดขนาดไหนครับ
คือตอนนี้อยู่ประมาณ 2-3 เท่าตอนนี้อยู่ประมาณ 2-3 เท่าแต่ผมว่าในช่วงที่
ครับ
จะมีงานชาปนกิจของท่านมีงานประชุมเพลิงของท่านนี่ผมว่าน่าจะขยับขึ้นมากกว่านี้นะ เพราะว่าพอหมดท่านนี่โอกาสที่คนที่จะไปสร้างให้ท่านปลุกเสกหรืออธิษฐานจิตให้มันไม่มีแล้วไง มันมีของเก่าที่เคยสร้างไว้แล้วแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าท่านได้อธิษฐานจิต ที่เห็นเป็นตัวตนเห็นชัดๆเนี่ยมันมีไม่กี่รุ่นเพราะฉะนั้นคนก็ต้องตามเก็บ มันของมันไม่งอกเพิ่ม ก็มีแต่ของเก่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามเก็บตัวนี้ราคาก็คงขยับขึ้น คงจะหลายเท่านะผมมองว่าหลายเท่า
มีข้อมูลไหมครับว่าจำนวนเหรียญที่สร้างออกมานี่มีมากน้อยขนาดไหนนะครับโดยฐานข้อมูล
ฐานข้อมูลแต่ละรุ่นก็ เหมือนพวกเหรียญ72 ปีก็ น่าจะเป็นหมื่น
ครับ
แล้วก็แต่ชุดล่ำซำเนี่ยรู้สึกสร้างน้อยนะ
ครับ
ที่มีทั้งรูปหล่อเหรียญหล่อพระกริ่งพวกนี้สร้างน้อยอันนี้
ครับ
ในใจผมก็มองว่าก็ยังให้คะแนนอยู่อันดับหนึ่งในใจผมนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ สร้างไม่กี่พันองค์
ครับ
แล้วก็เหรียญของชนะมารก็ สร้างเป็นหมื่น
ครับ
โดยเนื้อรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมว่าทุกรุ่นเพราะว่าไม่น่าจะ ก็ไม่น่าจะเกินแสน
ครับ
ซึ่งถือว่าน้อยนะ
ครับ
น้อยน้อยน้อยมากเพราะรุ่นนิยมก็ต้องคัดจากเนื้อหลักเนื้อรองลงมาอีกเพราะนั้น ถามว่าน้อยไหมผมมองว่าน้อย สำหรับประชากรแล้วก็คนที่ศรัทธาในพระป่านะฮะศรัทธาในพระ ที่อยู่ในสายกรรมฐาน ก็ถือว่าน้อยนะ
โดยพื้นฐานก่อนที่ท่านจะละสังขารความนิยมในเหรียญของหลวงปู่แสงเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ สมมุติว่าอยู่ในเกณฑ์ราคา 1,000 บาทนะในช่วงที่หมอปลามี เรื่องมีอะไรที่เป็นข่าวเป็นกระแส ในช่วงนั้นพระของหลวงปู่แสงก็ขยับขึ้นไปอยู่ประมาณ 2,000 อันนี้เอาประมาณการนะฮะประมาณ
ครับ
2,000 พอหลังจากเกิด ที่มีเหตุการณ์อะไรให้ชัดเจนขึ้นนี่หลวงปู่แสงก็ขึ้นขยับอยู่ 3,000 แต่ถึงตอนนี้ตอนท่านมรณภาพตอนนี้ขยับไปอยู่
ครับ
5,000 6,000 ตอนนี้
ครับ
ขึ้นเป็นเท่าตัวนะฮะ
ครับ
ก็ ผมว่าไวๆนี้ก็คงจะขยับขึ้นหลายตังค์อันนี้เป็นหมื่นแล้วถ้า เทียบถึงเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะเป็นองค์